ทำไมท่านผู้ชมต้องดูเทปนี้ของ Amazing ให้จบครับ
ดูเทปนี้เสร็จคุณจะได้ตังค์
คนดูนี่เหรอจะได้เงิน
คนดูจะได้เงินครับ
งั้นต้องดูให้จบ
สวัสดีครับอยู่อภิสฤษดิ์ นิรุตพดานะครับปลั๊กไฟ DATA POWER อยู่คู่คนไทยมากว่า 40 ปีดูเทปนี้จบแล้วคุณจะได้เงินครับ
คนดูนี่เหรอจะได้เงิน
คนดูจะได้เงินครับ
เอาละเอาละงั้นต้องดูให้จบ
ใช่
เริ่มต้นมาได้ยังไงสำหรับปลั๊กไฟ Data Power
เริ่มต้นจากเขาเป็นช่างซ่อมทีวีมาก่อน
ฮะเดี๋ยวนะเป็นร้านซ่อมทีวีอย่างเงี้ยเหรอ
ร้านซ่อมทีวีเปลี่ยนไดโอดอย่างเงี้ย สมัยก่อนไม่
ใช่ทีวีใหญ่ๆ
พี่เอทันใช่ไหม
โอ้ยทันแน่นอน
อุ๊ยหน้าอย่างนี้ไม่น่าทันยังเด็กอยู่เลย
นี่ทีวีตุ๊เนี่ยทีวียะเนี่ยจะหนาขนาดนี้ แล้วไงต่อ
แล้วก็มีจอไดโอดมีจอแก้วข้างหลังแล้วก็ปรับสัญญาณติ๊ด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 นั่นแหละ
คุณพ่อคือรุ่นนั้นเลย
ใช่รุ่นนั้นครับ
เอาพอ จากร้านซ่อมทีวีแล้วมาเกี่ยวกับปลั๊กไฟได้ยังไงอ่ะ
Baby boomer ก็เขาเห็นว่าสินค้าที่เขาซ่อมมันคือมันเขาทำคนเดียว พอเขาทำคนเดียวเสร็จปุ๊บวันไหนที่เขาไม่ทำงาน ก็ไม่มีเงินเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำยังไงให้มันมีผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถที่จะขายตัวมันเองได้ตลอดแล้วเขาก็เป็นยุคแรกที่เขาทำ Transformer ที่เอาไว้เพิ่มไฟลดไฟ สมัยก่อนประเทศไทยอ่ะไฟมันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับกระแสไฟฟ้ามันเสถียรเครื่องใช้ไฟฟ้าก็พังมากด้วยความที่ว่าเขาเรียนไฟฟ้ามาเนี่ยเขาก็เลยซ่อมทีวีแล้วก็มาทำ
มันไม่เสถียร
Transformer ขายดีมากตอนนั้นแล้วก็เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วพอสายไฟเริ่มเดินได้ดีใช่ไหมมีหม้อแปลงมาดีเสร็จปุ๊บ Transformer เริ่มลด ความต้องการลงใช่ประมาณนี้พอลดความต้องการลงเสร็จปุ๊บเราก็ต้องหา
ความ ใช่
new S curve ใหม่
นั่นก็คือปลั๊กไฟจำได้ไหมมีกี่ SKU
โอ้โห ผมมานั่งประกอบตั้งแต่เด็กผมจำได้เนาะ ปลั๊กไฟตอนแรกที่คุณพ่อทำเนี่ย2531เป็นเหล็ก นะครับต้องซื้ออะไหล่ชิ้นส่วนจากบริษัทญี่ปุ่นต่างๆมาประกอบปลั๊กไฟตัวหนึ่ง 1,400 บาท
ขายราคาขาย 1,400 บาท
เมอรี่คิงปิ่นเกล้า
ตอนนั้นขายดีขนาดไหน
ขายดีนะครับขายดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่แล้วก็คือประเทศไทยเริ่มมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทีวี พัดลมตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
ความรู้เรื่องไฟฟ้ามันก็ยังน้อยอยู่ สมัยนั้นมีแบรนด์ยี่ห้อวันโปร เนชั่นแนล นะครับ ก็จะอยู่กันประมาณนี้
มีไม่กี่ยี่ห้อ
มีไม่กี่ยี่ห้อ Panasonic ยังไม่มีปลั๊กไฟด้วยซ้ำ
แล้วตอนนั้นคือ DATAPOWER เลย
Data Electronic
Data Electronic ก่อน
ใช่ Data Electronic แล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆผ่านยุควิกฤตต้มยำกุ้ง ผ่านยุควิกฤตสินค้าจีนบุกทะลักเข้ามาประเทศไทยตอนนู่นนะ40 45ประมาณเนี้ย
ครับ
จากปลั๊กไฟตัวละ 1,400 เหลือ12 บาท
แล้วตอนนั้นเราจะขายได้ยังไงอะถ้าข้างๆมัน12บาทเราพันกว่าบาทเนี่ย
เราก็ต้องฉลาดขายนิดนึง เราคงลดคุณภาพไปสู้กับเขาไม่ได้อะเพราะเขาใช้สายโทรศัพท์
ฮะ
ใช่
สายโทรศัพท์สายไฟ
สายโทรศัพท์แต่ที่เนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ยเนี่ยแหละ
อ่า
นั่นแหละทำปลั๊กไฟมาหนึ่งตัว
ใครไม่รู้ดูแต่ราคาก็ซื้อไปใช้ไปสักพักไม่
ไม่มี ไม่รู้ โล ก็ไม่ระเบิด
อืม
พังไฟไหม้บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้เพราะว่า
อืม
เราไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมให้กับใคร
เราขายที่คุณภาพความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ
เราขายด้วยคุณภาพ ถูกต้อง
เมื่อกี้บอกว่าตอนแรกชื่ออะไรนะ Data
Data Electronic
Electronic
ใช่
ตอนนั้นคุณยูอายุกี่ขวบ
ผมมาเข้าโรงงานตอน7 ขวบ
จากร้านซ่อมโทรทัศน์ตอนนี้เป็นโรงงานแล้ว
เป็นโรงงานตอนนั้นเริ่มจากห้องแถวห้องเดียว แล้วก็ขยายมาเป็น6ห้องแถวตอนประมาณสักผม7 ขวบ
อ่า
แล้วก็ย้ายจากห้องแถวมาเป็นสร้างโรงงานที่นครปฐม
7 ขวบทำอะไรยังไง
ก็โหทำหลายอย่างเลยนะเปิดไฟปิดไฟเฝ้าสต็อกเพราะเราต้องนอนอยู่ที่โรงงานด้วยแล้วก็ดูงานฉีดแล้วก็ตัดคีบ
อ่า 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 อ่า
เกลี่ยน็อต
อ่า
ขันน็อต
อืม
ประกอบปลั๊กพันสายปิดฝา test ไฟตรวจเอกสารนั่น7 ขวบ
อ้าวแล้วพอขยับขึ้นมาทำอะไรต่อ
เขาฝึกให้ดูคน
อืม
ดูว่าคนนี้โกงไหมดูว่าคนนี้ทำงานดีหรือเปล่าเริ่มศึกษาเรื่องเครื่องจักรเยอะขึ้น
อืม
ไม่ใช่แค่ว่า เราเป็นแรงงานอย่างเดียวนะ แต่เราดูว่าเฮ้ยเครื่องนี่มันทำยังไง
อืม
มันสารตั้งต้นมันคืออะไร มันทำอะไรออกมาแล้วมันสร้าง value added ยังไงได้ต่อหลังจากนี้ก็เริ่มฝึกงานตั้งแต่ตอนนั้น
ชอบไหม
ชอบไหมอ๋อ ผมชอบทำงาน มันหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ชอบทำงานตลอดเวลาแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อน คือถ้าเขาทำงานกัน8 โมงถึง5 โมงเย็นใช่ไหม เราก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งที่เริ่มประมาณสัก5 โมงไปจบอีกทีหนึ่งสักตอนเช้าอย่างเงี้ยเขาทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมผมก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งไปทำวันเสาร์อาทิตย์
อืม
เพื่อให้ตัวเองได้ทำงานตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าเสพติดการทำงาน
เริ่มจาก1ห้องแถว กลายเป็น6ห้องแถว
6 ห้องแถว
ตอนนี้7ไร่
กลายเป็น7 ไร่ เส้นทางขรุขระฮะไม่ต้องพูดถึงเลยบอกตรงๆเลยตรงนี้ว่า ชีวิตไม่ง่าย แล้วก็ ธุรกิจไม่มีคำว่าง่ายอยู่แล้ว เจอวิกฤตทั้ง14 ตุลาพฤษภาทมิฬต้มยำกุ้ง ซัดดำนายวันวัน
มีทุกอย่าง
.com มาโควิดมาสินค้าจีนทะลักนู่นนี่นั่นจนมาอยู่เนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีวันไหนที่ง่ายเลยกับการทำธุรกิจ
นี่คือสิ่งที่คุณยูต้องดูแล
ต้องดูแลเป็น part หนึ่งในชีวิต
สร้างธุรกิจมาแบบนี้ หน้าตาดีแบบนี้บางคนก็ดูเขาบอกโอ้ยคุณพ่อสร้างให้ทำให้นี่คุณยูอาจจะไม่ต้องทำอะไรเยอะ ชีวิตจริงเป็นยังไง
ทำทุกอย่างเลยเราคือฟันเฟืองหนึ่งในองค์กรดีกว่า
อืม
มันไม่มีคำว่าเหมือนแบบโอ้ลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ดีก็ ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
อยู่บนกองเงินกองทองอยู่แล้วไม่มีคำว่ากองเงินกองทองครับเพราะว่าธุรกิจของผมมาเป็นธุรกิจที่ red ocean เนาะ ตัดราคากันเก่ง แล้วก็วันวันหนึ่งวันนี้มี margin วันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วเพราะจะมีคนที่ถูกกว่าเสมอเพราะฉะนั้นคือเราจึงต้องสร้างแบรนด์แล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็น
อืม เมื่อกี้คุณยูบอกว่าทำงานเสร็จ5 โมงก็มีอีกธุรกิจหนึ่ง
ใช่
เสาร์อาทิตย์ก็มีอีกธุรกิจหนึ่ง
ใช่
ธุรกิจที่คุณยูทำคืออะไร
คือด้วยความที่ว่าเราแบบ ดูซีรีส์เกาหลีเนาะ อีแทวอนคลาสแล้วเราชอบเรื่องนี้มาก
เออ
เกี่ยวกับแบบนักธุรกิจมีดราม่ากับเจ้าของธุรกิจเดิม
อืม
พ่อตาย
อืม
ต้องเลี้ยงดูชีวิตตัวเองสร้างธุรกิจกลับไปแก้แค้นเขาแล้วก็ทำให้ธุรกิจมั่นคง
อืม โทษทีคุณดูกี่รอบอะ
7 รอบ
ดูแล้วรู้สึกว่าเราอยากฮึกเหิมอยากจะทำธุรกิจเอง
ใช่เราอยากเป็นแบบเขาเพราะว่าเขาคือประสบความสำเร็จ
อ้าวนี่ถ้าแบบนี้นี่เข้าธีมแถวนี้เลยนะเขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ อ๋อ
ถูกไหมเวลาเราทำคอนเทนต์อะไรออกไปแล้วมีคนดูแล้วสร้างแรงบันดาลใจแล้วมีคนอยากจะเป็นให้เหมือน มีคนอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้นั้นโน้น อันเนี้ยก็ถือว่าซอฟต์พาวเวอร์
คือตอนนั้นเราก็ดูแบบทิศทางในการทำงานทำธุรกิจของเขาเนอะเป็นเหลี่ยมยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรื่องของการจัดการคน แล้วเราก็เลยไปเปิดบริษัท
ทำอะไร
ทำการตลาด
อ๋อทำ marketing ให้
ทำ marketing ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราใช้ชื่อบริษัทว่า Vantage Plus Consult คือเราอยากเอาประสบการณ์การทำงานธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษา มาให้คำปรึกษามาสร้างโอกาส ให้กับคนที่ต้องการเรียนรู้ในการทำธุรกิจด้วยความที่ว่าเป็นที่ปรึกษาเนาะ ไม่มี connection ไม่มีเงินเราเริ่มจากไม่มีเงินนะ
อืม อ่า
แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ เพราะเราไม่ได้อยู่ในวงการนี้มาก่อนเลย
อืม
ต้องเรียกว่าคนล้มลุกคลุกคลานมากเพราะมันมีปีอยู่ปีหนึ่งผมไม่มีลูกค้าเลยผมต้องสู้ด้วยการที่ว่าเราต้องปรับกลยุทธ์เราก่อน ทำยังไงเราถึงจะสร้างเงินได้ สิ่งที่เราสร้างเงินได้คืออะไรคนที่เรามีกับความต้องการที่เราต้องการนำส่งเขาอะ มันต้องตรงกันถ้าเราเอาลูกน้องเราที่เป็นคน entertain ตลกสนุกสนานมากไปนั่งเคาะตัวเลขการเงิน ROI เป็นยังไงบ้าง
ไม่ถูกละเออ
พัง ใช้คนผิด สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากอีเทวอนก็คือเขาใช้คนถูก
อืม
เราก็เลยให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบที่สุด
อืม
นั่นก็คือการทำช่อง YouTube จาก0คน
อืม
ไม่มีคนติดตามเลย
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้มี 28,000
ทำมานานแค่ไหน
ปีหนึ่ง
1 ปี
1 ปี
เข้าไปดูคอนเทนต์มีอะไรบ้างในนั้น
Reaction ซีรีส์ยูริ
โหนี่เป็นเรื่องใหม่ๆมากเลยนะตอนนี้กำลังมาแรงเลย
ใช่ แต่ผมมาก่อน
เออ
ประมาณ2 ปีละ
ทำไมคุณถึงคิดว่าเอ๊ะคอนเทนต์แบบนี้จะมาแรง
เราประชุมกันบนทีม เราฟังความคิดเห็นลูกน้อง เราบอกว่าเขาอยากทำอะไรแล้วเขามีความสุขเขาอยากทำอะไรแล้วเขารู้สึกว่าเขาทำมันได้ทุกวันโดยไม่รู้สึก อึดอัด เราไม่รู้หรอกว่าวันนั้นมันจะ สร้างประโยชน์อะไรให้เราในอนาคต แต่เรารู้แค่ว่าเนี่ยคือทรัพย์สิน ที่สร้างความแตกต่างระหว่างเรา กับคู่แข่งคนอื่น แล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆสะสมแต้มบุญมาเรื่อยๆ
อืม
เสร็จปุ๊บแล้วคำถามคือแล้วคนเหล่านี้จะรู้จักได้ยังไงผมก็ต้องมานั่งโปรโมทก็เลยมาโปรโมทผ่านช่องทางนี้เช่นซีรีส์ยูริแล้วเราก็ลองดูเลยว่าถ้าเราโปรโมทตรงนี้แล้ว
อืม
ผลตอบรับมันเป็นยังไงแรงสนับสนุนของคู่จิ้น มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการทำการ survey ของผมมาทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าการใช้คู่จิ้นอ่ะทำให้ยอดขายเติบโตขึ้นได้จริงอย่างน้อยก็ประมาณสัก 10% สูงสุด 40% ใครที่เก่งกว่านั้นอ่ะก็เป็น100เป็น200แล้วแต่ความดังของแต่ละคู่ละ
อืม ความดังของแต่ละคู่เลย นั่นก็แปลว่าตัวคุณยูเองก็สนใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์สนใจเรื่องซีรีส์ถูกไหม
ตอนนี้มีสนับสนุนซีรีส์ยูริเรื่องหนึ่ง
อืม
ชื่อเรื่องว่า Unlock Your Love รักได้ไหมยายตัวร้ายซึ่ง on air อยู่แล้ว11กันยาที่ผ่านมา
ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ All you have to do is unlock your mind Open your heart and let me call you my girl my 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 girlfriend.
ไฟดับเกิดอะไรขึ้นอะพี่เลน
งงฉันเองก็งง ว่าหลงเธอแล้วตั้ง
โชคดีนะที่บ้านพี่ปลั๊กไฟมี safety อ่ะ อ๋อ
ไกล
ถือว่าเบรกเกอร์มันตัด
วันไหว
อืม
ตัวเองไม่ได้เลย
ก็ดูผลตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่า เราทำบริษัท consult marketing เนาะ แล้วเราก็เข้าไปทำงานเกี่ยวกับซีรีส์ ทำให้เราได้พบว่ามันมีโอกาสอีกมากมายแล้วยังมีกลุ่มคนที่พร้อมที่จะ support แล้วก็ มีความต้องการ ในผลิตภัณฑ์บริการหรือคอนเทนต์หรือ entertainment ใดๆในวงการนี้อยู่ยังมีอยู่
อืม อืม
ในภาคธุรกิจอื่นเราก็ต้องถอดหมวกอันนี้ออกแล้วก็สวมหมวกใหม่อย่างเงี้ย ก่อนที่จะมาทำซีรีส์ยูรีอ่ะผมทำ e-sport มาก่อน ช่วงโควิด
อืม อ่า
เพราะผมรู้สึกว่า ผมทำธุรกิจปลั๊กพ่วง และถ้ามันไม่มีอีเวนต์เลย ผมขายไม่ออก
อืม
เพราะนั้นผมจึงต้องสร้างอีเวนต์ ให้คนอ่ะซื้อปลั๊กพ่วงไปใช้
เพราะคุณมองว่าปลั๊กพ่วงของคุณอ่ะมันใช้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ใช่
ใช้เกี่ยวกับ e-sport เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสปอนเซอร์หรือจัดงานเกี่ยวกับ e-sport ขึ้นมาเอ้ยปลั๊กพ่วง DATAPOWER ก็ต้องขายได้
ใช่
นี่คือมุมมองของคุณยู
ใช่คือทุกวันนี้มันวิธีพฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็รวมถึงการไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็เราไลฟ์สดทุกวันเรารู้ว่าไลฟ์สดทีนึงต้องใช้ปลั๊กอย่างน้อย 5-6 ตัว
อืม
ไฟกี่ดวงอ่ะ
อืมเอ้ยเดี๋ยวนะหันไปมอง
เนี่ยพี่ลองดูดิ
เออใช้เยอะอ่ะเออใช้เยอะมากเลยอ่ะ
ถูกป่ะ session หนึ่งแล้วถ้าเกิดลูกค้าเขาซื้อของที่ไม่ดีไปแล้วแบบว่า
อ่า
พัง
เออ
ใช้ไฟแรงๆเสร็จปุ๊บปลั๊กระเบิดอย่างเงี้ยไฟตัวหนึ่งต้อง10,000
เออ
วัตต์อย่างเงี้ยมาใช้โอ้มันไม่ได้อะ
มันมีรายละเอียดของมัน
มันมีรายละเอียดของมันเพราะฉะนั้นคือมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้คือจากที่ผมทำการบ้านนะผมอาจจะผิดนะ ตอนนี้เราประเทศไทยเรามี affiliate อยู่ประมาณ 30,000 กว่าคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขยาย 30,000 คนเนี้ยได้เขาก็จะเป็นเหมือนแบบห้างไซส์เล็กๆเขาก็จะแปะตะกร้าเรื่อยๆแล้วเงินก็จะหมุนเวียนหาคนที่เป็น
อืม อืม
micro
อืม
finance เป็น micro economy ตรงเนี้ยได้มากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการสร้างเงินเหมือนกันผมก็ไลฟ์สดขายของ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงโจทย์ นำมาสู่ที่ว่าดูคลิปนี้จบอะแล้วได้เงิน แค่คุณอะสมัคร Shopee แล้วสมัครเป็น Affiliate กับทางแบรนด์ DataTrustedPower แล้วก็แนะนำสินค้ารีวิว ส่งลิงก์ให้ลูกค้าส่งลิงก์ให้เพื่อน แค่นี้คุณก็ได้เงินแล้ว
อ๋อที่คุณบอกตอนต้นคือดูคลิปนี้จบแล้วจะได้ตังค์ก็คือแบบนี้นี่เอง
ได้เงิน ได้เลย
เอาผลิตภัณฑ์ของ
Data Power
Data Power ซึ่งมีอยู่โอ้โหเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก 3,000 กว่า SKU แต่ top sale ที่ 500 SKU
ได้
เอาไปทำอะไรติด Affiliate
ติด Affiliate ก็ได้ตังค์เลยดูคลิปนี้จบได้ตังค์เลยเห็นไหมง่ายมาก
เออเราก็ซื้อของอยู่แล้วเนอะใน Shopee ถูกไหม
ใช่
เออเราก็ใช้อยู่แล้วก็ไปติด Affiliate ของทาง Data Power ได้เลย
ใช่ Lazada ก็มี
เอาล่ะโอ้โห
เนี่ย
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวสิถ้าคุณพูดมาแบบนี้เดี๋ยวเขาปิดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก็ดูต่อดิ เอออย่าพึ่งสิเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs> อ๋อเรายังกลับเพิ่งดูแต่
เออเดี๋ยวอาจจะได้เงินเพิ่ม
เผื่อได้เงินเพิ่มอีก
เอออาจจะได้เงินเพิ่มอีกเอาล่ะสปอนเซอร์ซีรีส์ไปแล้วสปอนเซอร์ e-sport ไปแล้วส่วนซอฟต์พาวเวอร์อื่นๆสนใจด้านไหนอีกไหม
ผมเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยอยู่ครับอยู่ที่โรงเรียนภัทรเวชก็ศึกษาสมุนไพรเลย
อืม
นั่งดูใบไม้ นั่งดูตำรับยา
อ่า
ย้อนกลับไปซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย original จริงๆ
อ่า
คือผมคิดว่า ถ้าสินค้าจีนมาบุกแล้วเราจะอยู่ยังไงในเมื่อสินค้ามันถูกลงไปเรื่อยๆแล้วเราอะทำอะไร
อืม
การเกษตรนี่แหละ คำถามคือการเกษตรผมจะไปทำอาหารแข่งกับใครหรอ ผมก็ต้องเลือก segment ที่ผมอะจะทำได้
แสดงว่าตั้งใจอยากจะทำแบรนด์ทำสินค้าอะไรเกี่ยวกับสมุนไพรไทย
ใช่ครับตอนนี้คือของผมก็ มีภาวะปัสสาวะขัด
อ่า
ผมก็ยำยา แล้วก็ลองใช้เอง
ปรุงยาเอง
ปรุงยาเอง
แล้วเป็นไงดีขึ้นไหม
ก็ลื่นดีนะ
เอาลื่นเลย
ใช่
เอาละเดี๋ยวนะใคร เอ๊ะโทษนะ ทำไมตากล้องผมหัวเราะมีภาวะปัสสาวะขัดอยู่แล้วฮะ อ๋อ
ยิ่งเรียนยิ่งแบบสนุกยิ่งเรียนยิ่งรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่นั้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อ่า แสดงว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะได้เห็น Product ที่มาจาก การเรียนของคุณยูด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
งั้นมีเขาเรียกอะไรปรัชญาในการทำงานยังไงบ้างสำหรับคุณยู
ซื่อสัตย์นะ คำแรกเลยซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วก็ เรายึดมั่นในความดีใส่ใจดูแลห่วงใยทั้ง ลูกค้าทั้งคนในองค์กร ทั้งเรื่องสวัสดิภาพเขา แล้วก็เรื่องความรู้สึก อะไรเงี้ยมันก็เป็น3แกนหลักๆที่ใช้ในการทำธุรกิจของผม ไม่ได้โฟกัสเรื่องว่าต้องได้กำไรสูงสุด เป็นอันดับแรก ขอให้มันแบบอยู่ได้แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพได้ต่อยอดให้กับคนอื่นได้ผมว่าสร้างโอกาสดีกว่า
ฟังเรื่องราวคุณยูมาแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าชีวิตมีปัญหาเยอะแน่นอนคุณมีวิธีแก้ปัญหายังไง
โอ้ปัญหาแต่ละอย่างก็หนึ่งเลยนะตั้งสติก่อนวิธีการแก้ปัญหาผมนะตั้งสติก่อน สองคือ คิดวิเคราะห์แยกแยะ สาเหตุของปัญหามันคืออะไร แล้วก็ ต้นเหตุมันคืออะไรแล้วเราจะแก้อะไร
อืม
แล้วค่อยลงมือแก้สามก็คือถ้าจะเปลี่ยนได้ ให้เปลี่ยนตัวเองก่อน เพราะว่าบางทีเรา โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก และเราก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เรามันฟิตกับโลกนี้หรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปดูคนอื่นเขาลองถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราทำดีแล้วหรือยัง ผมถึงบอกว่า ทำตัวเองให้ดีที่สุด ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณแล้วก็ อย่าไปเสียใจกับเรื่องเมื่อวาน ผมจะ ใช้ธรรมะ ช่วยเยอะ เมื่อก่อนใช้ เหล้าช่วยเยอะ
หมายถึงอะไรมาล้างแผลอย่างเงี้ยเหรอ
เอามากินเนี่ยแหละครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่คือช่วงที่ผมเด็กๆอ่ะปัญหาผมก็เยอะ ผมก็กินเหล้าฉ่ำเลย คิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้
มันทำให้ช่วยให้มันลืมได้สักพักหนึ่ง
ใช่แล้วก็แฮงตื่นมา4 โมงก็ต้องทำงานต่ออยู่ดี
ก็กลับมาเจอปัญหาเหมือนเดิม
ก็เกิดปัญหาพอดีปัญหาก็ไม่ได้แก้แล้วก็ศึกษาธรรมะนั่งสมาธิเยอะขึ้น ใช่
นั่นก็คือใช้หลักธรรมะมาในการแก้ปัญหามีน้องๆดูอยู่ตอนนี้มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมกำลังแบบค้นหาตัวเองเลยกำลังพยายามทำอะไรบางอย่าง
บางทีชีวิตมันก็ไม่ค่อยได้ง่ายกับเราเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เขาก็มักจะทำให้เราอะ ลดความเสมอ เขาพยายามสอนให้เรา เรียนรู้ที่จะ ยืนขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งปัดฝุ่นแล้วก็เดินต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วรู้สึกว่า ชีวิตมันเศร้าจังวะ ปัญหามันร้อยแปดพันเก้า มันท้อแท้มันไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าการที่คุณไม่อยู่อาจจะสร้างปัญหาให้กับคนที่อยู่ข้างหลังได้ รวมถึง คนที่ยังไม่รู้จะทำอะไร ไถโซเชียลเน็ตเวิร์กไปเรื่อยๆลองลงมือทำอะไรบางอย่างดู แล้วลองถามใจดูคุณเองดูว่าคุณมีความสุขกับมันไหมคุณชอบมันหรือเปล่า แล้ว สิ่งที่คุณทำมันสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเองและคนที่อยู่ในสังคมได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ จงกล้า ที่จะ คว่ำหน้าจอ แล้วก็ออกไปสู่โลกกว้างลองทำอะไรบางอย่างดูครับ
ถึงนาทีนี้คุณยูอยากให้ท่านผู้ชมจำคุณยูในภาพของ
เรื่องนี้ไม่เคยคิดเหมือนกันนะ จำผมในฐานะที่คน คนหนึ่งที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วกัน
บอกท่านผู้ชมอีกทีได้ไหมดูคลิปนี้จบแล้วได้เงินยังไงนะ
ดูคลิปนี้จบนะครับได้เงินด้วยการไปสมัครลิงก์ Affiliate กับทาง Shopee กับ Lazada และแชร์ลิงก์จากทางแบรนด์ DATA Trusted Power ไปนะครับผมแนะนำสินค้าของเราสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยให้กับคนไทยได้ใช้ คุณภาพดีปลอดภัยอยู่คู่ไทยมากว่า40 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าที่แนะนำก็สบายใจได้มีปัญหาอะไรก็เข้ามาเคลมกับบริษัทได้ เพียงแค่นี้คุณลูกค้าก็ได้เงินแล้ว ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับทุกคนที่ให้โอกาสเรา ได้ลองทำงาน ได้ลองเรียนรู้ ได้ลองล้ม ลุก และรักษาตัวเองยืนขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็อยากจะฝากสิ่งนี้ไว้ว่า สำคัญที่สุดเลยคือการมอบโอกาส ให้กับคนรุ่นต่อไป